ไปกันต่อนะคะ
ครับ
คุณฉัตรชัยค่ะจากจังหวัดจากกรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
คุณฉัตรชัยคะถามเรื่องของการขาย
ครับรอ
คุณลุง
ปืนให้ร้านขายปืนเหรอคะ
ครับครับ
ลุงอายุเท่าไหร่ละเนี่ยถามอายุก่อน
ครับครับ นี่ 70กว่าแล้วนะ76 แล้วนะ
70 กว่าอ่า
ทีนี้ปืนผมไม่ได้ใช้อะไรเลยจะขายอ่ะ จะขายให้เจ้าอันนั้นได้ไหมฮะคุณหนอมครับ จะขายให้ร้านปืนนะฮะ แถวทางบุรพา
ขายปืนต่อให้ร้านขายปืน
เขาซื้อไหมอ่ะเขาซื้อลุงไหม
คนนั้นเขาทำแต่เขาเอาครับ
ปืนอะไรลุงปืนเก่าปืนใหม่ปืนโบราณ
ปื นใช้แล้วแต่ว่าใช้ได้ไม่กี่ครั้งเองปืนได้ .38 3 นิ้ว
ปืนใช่แล้ว อืม 3 นิ้ว
ของสมิธ
อืมซื้อมาเท่าไหร่ลุง
ตรงนั้นผมซื้อมา 5,000 กว่าซื้อ50 ปีที่แล้วนะฮะ
โอ
ค่ะ
ซื้อตั้งแต่
้
แพงอยู่
ปีนู้นตั้งแต่ผมอายุ20 กว่านู้นน่ะ
โอ้นานมากเลยนู้นเลยนะ <laughs> แล้วจะขายเท่าไหร่เนี่ยจะขายเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ เดี๋ยวพระ โดนเลี้ยงผมถามใครเจ้าหนึ่งเขาจะให้ผม20,000ผมบอกน้อยไปนะ
อืม ค่ะ
เออ
เพราะว่ามันของใหม่จริงๆนะคุณสนมเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
โอ้
80,000 กว่า
โอ
ดูแลปืนดีไหมอ่ะดูแลดี
้
ดีดีฮะผมดีมันดูดีมากเลย
ไหม ขัดน้ำมันดูแลอย่างดีเลยนะ
โอ้ยผมทาอย่างดีเลยอ่ะ
โอ
ไม่ใช่ยิงไม่ออกนะลุงนะทู่ใส่มืออย่างนี้มันนะ
้ สนิมขึ้น
เดี๋ยวลองดีนะฮะลองเขาดูว่ารักษาดีนี่เขายังไกลคน
โอ้
อืม
ปืนนี่ราคาแพงเหมือนกันเหรอคะเนี่ย
ผมเลยยังไม่ขายเขาไง
ใช่ปืนราคาแพง
อืม
ลุงเบอร์โทรศัพท์ลุงเบอร์อะไรครับเบอร์ลุง
นะ แล้วเมื่อกี้ผมมือบ้านแล้วนี่นะเบอร์นี้
02
02 920
เดี๋ยวช้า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 02
920
920
707 7080
7080นะเบอร์คุณลุงนะลุงอยู่เขตไหนเนี่ย
เดี๋ยวแถวบางบัวทอง อยู่นนทบุรี
นนทบุรีนะโอเคเอางี้ครับลุง มีสองอย่างนะครับมีสองอย่างนะ
พอขาย ครับ ครับ
ที่ลุงบอกว่าจะไปขายปืนให้ร้านปืนเขาได้ไหมอันนี้มันได้อยู่แล้วครับเพราะร้านปืนเขาจะมีใบอนุญาตในการครอบครองปืนก็ขายได้เลย
ครับ ทีนี้ อ๋อได้แล้วทีนี้ทำนิดนึงเกิดว่าไปซื้อของขายร้านปืนนี่นะฮะเขาเวลาไปจดเราจะลบชื่อทะเบียนผมออกเนี่ยเราต้องไปด้วยไหม
ลุงไม่ต้องห่วงแล้วครับ ลุงไม่ต้องห่วงแล้ว
เอ๊ะไม่ต้องเหรอ
ยิ่งร้านขายปืนเขารู้หมดครับ
อืม
มันต้องมันไม่กลัวนะ
ใช่จะไปโอนลอยอย่างนี้ไม่ได้นะลุงนะเดี๋ยวเกิดเขาไม่เอาไปเป็นชื่อเขาไปเกิดเอาปืนไปใช้ตูมขึ้นมาปั๊บนายชัดชัย
ผมกลัวสิเนี่ย ผมกลัวนี่นะ
อืม
เจ้าของอาวุธปืนลูก
อืม
ผมกลัวนี่ฮะ
กระสุนปืนเกลียวกระบอกนี้ลักษณะเกลียวอย่างนี้เป็นอย่างนี้มาจากปืนของนายชัดชัยเรียบร้อยเลย
ผมกลัวนี่นะ ใช่ครับถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องผมกลัวนี่นะ ทีนี้เราจะเกิดเดี๋ยวเรามีป้องกันยังไงครับคุณถนอมครับ
ก็ไปโอนกันเสียถูกต้องทำการซื้อขายแล้วก็โอนให้ถูกต้องทางทะเบียนนะ
เราต้องไปด้วยไหม
ต้องไปอะครับ
ต้องไปด้วยที่
อย่าทำมอบอำนาจไปถ้าลุงทำมอบอำนาจไปแล้วเขาไม่ไปโอนอ่ะ ในระหว่างที่ไม่ไปโอนเอาปืนไปใช้ตูมขึ้นมาล่ะ
เออว่าผมกลัวนี่นะ นี่เนี่ยผมกลัวตรงนี้นี่กลัวตรงนี้กลัวมากเลยรู้ไหมฮะ
อืมค่ะ
เนี่ยอ๋อต้องไปด้วยนะฮะ
เอาไปแค่ทำให้จบลุงให้แน่ใจว่า
ใช่ค่ะ
เสียเวลาไหมฮะคุณหลง
เราขายแล้วโอนแล้วเหมือนรถยนต์นะ
คุณหนอมเสียเวลาไหมรู้เป็นออนเสียเวลาไหม
ไม่เสียไปถึงกันไปได้เลยโอนได้เลยอยู่แล้วเหมือนเราไปโอนโฉนดที่ดินน่ะใช่ครับเพราะว่า
เอาทะเบียนไปนะ ไปด้วยกันนะ ออกไปด้วยกัน
ทรัพย์สินที่จะต้องโอนน่ะมีอยู่ไม่กี่อย่างในชีวิตเราหนึ่งคือที่ดินโอนโฉนดก็ทำได้เลย
อือ เออ อ๋อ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 
สองรถยนต์ก็ไปขนส่งก็โอนได้เลยสามปืน
ครับครับ อ๋อ ได้นะ
ใครที่จะซื้อปืนของลุงฉัตรชัยนะติดต่อลุง 029207080 อันนี้ช่วยขายแต่ว่าคนซื้อจะต้องมีใบให้ครอบครองอาวุธปืนได้นะไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ
ใช่ใช่
7980 หรือเปล่าคะ
ใช่
02909207980ใช่ไหมคะ
7980
70 920 70 7080
เอา7080นะคะ
7080 ถูกต้องแล้วเอาตามนี้ครับคุณลุง
7080
ค่ะ
ครับนะสวัสดีครับ
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับคุณหมอ
ครับ
ค่ะ